ลงไปเวียทานนะพี่นะอธิษฐานเอา
ลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาหันหลังมาเนาะหันหลังมา เป็นอะไรมาเป็นอะไรมา มันร้อนโอเคนะ มันลงขาโอเคโอเคหันหลังมา อ่ะขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะขออนุญาตไปเวียทานนะเดี๋ยวจะอัดพลังให้นะ ไปทำสัก สามร้อยนะ ชำระหนี้สงฆ์นะพี่นะวัดไหนก็ได้นะอุทิศ เปรตงูพญานาคตุ๊กแกตุ๊กแกด้วย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ แล้วก็มีวิญญาณเด็กเนี่ยตามมาอีกสองคนนะ เออแค่นี้แหละไม่มีอะไรเดี๋ยวเคาะให้ กระดูกหลังเคลื่อนหมดแล้ว
นั่งไหนคะน้อง
เอ้าเดินดูพี่โล่งไหม
เก้าอี้ค่ะ
ครับนั่งสบายๆพี่ เป็นไง เออโล่งขึ้นไหมอันนี้ฟันไหม ปั๊บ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  อ้าวเดินดูโล่งไหม ดีไหม เออพอมีแรงขึ้นนะอย่าลืมไปทำบุญนะ จ้ะ ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แปดสิบแล้วนะเอ้า ไม่ไหวนะ ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีนะเอาสร้อยมาก็ได้นะพี่น้อง